สวัสดีครับผม <coughs> อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ คลิปนี้พาดูรถในโกดังหน่อย คันนี้เป็นเดก้าครับ กันชนตรงรุ่นนะครับ สวยมาก ไม่ต้องย่นเลยครับตัวนี้ กันชนสวยครับ นี่ช่างก็กำลัง ประกอบภายใน อันนี้ช่างมาตัดแบบเอาแบบเหรอ
ครับผมใช่ครับ
อันนี้ทำ VIP แต่ข้างล่างไหมช่าง
ใช่ครับ VV สามชิ้นแล้วก็เบาะก็เบาะแคปครับ
อ๋อ แล้วข้างบนนะข้างบนเดิมๆแต่คันนี้จัดเต็มใช่ไหมเนี่ย
ข้างบนเขาไม่ได้ทำใช่ครับ ใช่ครับคันนี้จัดเต็มครับ
<laughs> ช่างมีงานทำไม่ขาดมือแล้วอยู่นี่
ครับ
เสี่ยอันมีงานให้ทำเรื่อยๆเนาะ
ทุกวันเลยมีงานหน้าร้านเลยครับ
ทุกวัน เสียงโหดใช่ปะ โหดจัดครับ โหดจัด โอ้โห โหดจริงครับ เสียงยังดุเลย เสียงยังใหญ่ โอ้ เสียงโหดมากเลยครับคันนี้ ส่วนมากลูกค้ามาสั่งที่นี่น่าจะ คอมมันเร็วส่วนมากเลยนะนี่ ใช่ไหมเสียน คอมมันเร็วเยอะเลยใช่ไหมอยู่นี่ ตามสายนี่น้อยใช่ไหม
หนู
ดู โอ้ยเจ๊ อันนี้เอามาทำอะไรอยู่
ไหน
คันเนี้ยทำเอ
ก็ ที่ว่ารั่วนั่นแหละครับแล้วก็พวกเหล็กบางฝุ่นชนไม้จม
อ๋อมาจัดทรงกันฝุ่นใหม่ด้วย
ชน
เอามาจัดทรงกันฝุ่นใหม่ด้วยครับ
มือเยอะ
ฮะ โมเยอะเหรอ
ขับขึ้นอะไรแต่อะไรทานไม่เจคันเลี้ยงเล่นก็ลงทุนวันก็ลงทุนล้างขา
เอาเจ้าเดียวกันกับคันเหลืองเหรอ ดูฝาท้ายครับใช้งานได้มันหนักมากเลย ฮอนดีใช่ปะ ดูครับโอ้ น่าจะวิ่งงานไม่ได้หยุดเลย ดูจากฝาท้ายครับ โอ้ถังน้ำมันเลดด้วย ช่างเอระได้สรุปแล้วตู่ ช่างเอโอ้ยเด็กสรุปแล้วตู่ เสร็จมาแล้ว อ๋อติดฟิล์มอะไรช่วยอยู่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ควันดำไหม โอ้ สับระเบิดเลยครับ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด ตัดกระจายอ่ะคันนี้ โอ้ ฮะ มีกี่ระบบจ้ะ <laughs> อ๋อคันนี้เจ้าเดียวกับคันที่สีเหลืองใช่ไหม ไอ้ยะ ทำไมบางทีมันดังมันไม่ดังจ้ะ อันนี้ก็น่าจะมาทำ เช็คอะไรให้ลูกค้าครับนี่ อยู่คันนี้แหละดูคันนี้แหละจ้ะ ดูหอนหอนนี่แหละ เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย ตอนนี้ก็กำลัง ปรับแต่งให้ลูกค้าครับ วัว ในอู่ครับคันนี้เป็นของเซเลฟครับนี่สีม่วงนะครับ เซเลฟเป็นสีม่วง นี่ก็ทำสีหัวเสร็จแล้วครับเซเลฟรอประกอบอะไรแต่งนะครับ รถคันนี้ก็ของลูกค้าขอนแก่นครับหรือเปล่าน่าจะขอนแก่นนะ หอนดีมากครับอยู่นี่เสี่ยอันส่วนมากจะลูกค้า สั่งเป็นคอมมอนเรลเยอะครับ ปั๊มสายนี่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ยิกเด้าเลย <laughs> ย่าถ้าแต่มันกระเด้าเถอะ อากาศก็ร้อนครับ ถ้าเริ่มจะเป็นลมแล้วยืนตากแดดนะ เอาลองใหม่ครับ เอาดับเลย เปรแต่เริ่มเดินกันอะไรตูโมตูโมละสกัวมาเลยโอ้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 ย
บายกันซีได้ซีโฟม
สีโฟมโอ้พอแต่สกัวไหมเจ้าหนู
เอาบายเจ้าโหดเลยซีโฟมจะนับ บายใบช็อตเด้มันก็พักเลิศ
ถ้าบาปเกิด
ไม่ลงหรอกนี่ เอาอย่างเงี้ยรถ
ด่าซะได้เลยเจ้าหนู
โอ้ยตลบไอ้ตลบ
โอ้ตลบหน้าตลบในมา ใส่จนตลบหน้าตลบหลังมาแล้วตะเลิบอ่ะ ทีมงานสายเกมเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เกือบเกมก็เธอไอโมดีนี่ผมกินนี่ฮะ
โน่เรื่องกับที่โอ้ย
ที่เวลาติด วันไหนเมื่อคืนนะ
นี่ไปเที่ยวเหรอ
มีรางเลย รางมีวิ่ง
วันนี้อุดใหม่ด้วยนี่ เขากันฝุ่นนะ เอาอะไรอุดเนี่ยตะเลิบ
ซิลิโคน
ถ้ามันเป็นงี้วะ กันฝุ่นดีมากปกตินี่มันจะเข้าตรงนี้แหละฝุ่นอ่ะเข้าเบรกมือนี่แหละ ของตะเลิบเสร็จต้นไหนโจ สั่งกระบะยัง
พูดในหลังสคริปต์มั้ง ให้สคริปต์เสร็จก่อน
อ๋อให้เขาก่อน เขาให้คริสเอาไปต่อกระบะที่ไหน เงียนนะ
ไม่รู้เงินเขาสั่งตรงไหนให้เขาขึ้นไว้ขึ้นไว้แล้ว
ขึ้นไว้ขึ้นไว้ถอยเสียบถอยเสียบอย่างเดียว
นั่นแหละ น่าจะใช่เลยใช่รางมันยาว
นั่นแหละนี่ข้างนี้
มันแมนบ่
นี่ตรงนี้
เออไกลเลยโจ
นี่ไปนี่ไปนี่
อ๋อมันปิดแต่กระจกหลัง อ๋อนี่ร่องมันมีแค่นี้เอออันนี้แหละ
นี่ก็ใส่น็อตเข้าไปเลย
ผมว่าแล้วมันต้องอันนี้แหละ
นี่
บกิตาเตราใช่
จะไป จับได้น็อต
นี่ถอดไปซักครับเอามาใส่
จับน็อตเอง
ช่างแอร์มีอะไรให้อ่านกินด้วยบ่
โอ้ไม่ไหวแล้วตกรถเมื่อวานด้วย
<laughs> ที่ของ เจเลิกครับ ดูชายต่อเขาเป็นสีอีกสีหนึ่งไหม เนี่ยนี่เห็นไหม
นู่นกระดานพี่
นี่ เยอะฝากรองสีเหลืองอ่ะ
อันนี้รถหัวหน้าแก๊งลิเกนะครับ
ใช่ไหมอันนี้หัวหน้าแก๊งเหรอ
หัวหน้าแก๊งลิเก
เอาสีเหลือง
อันนี้สีเหลืองอีก เสา กรองไม่ใช่สีเหลืองอีกเหรอ นี่ไอ้ข้างหลังก็สีชมพู <laughs> สีไหนเหลือจากทำคันอื่นก็เอามาพ่นให้หมดเลยแต่เริ่ม
แกไม่มีเงินซื้อสีนะเดินเก็บสีตามกอง
จะบาปเกิดเนาะ
มาจริงนะ มันสีอะไรสีเขียว
<laughs> หมดสีเขียวไปกี่ลิตรอ่ะ
เกือบ2 ลิตรอ่ะ
เกือบ2 ลิตร เกือบ2 ลิตร
เฮ้ยเกือบลิตรอ่ะ
เกือบลิตร แล้วทำไมอ่ะทำไมเปลี่ยนสีอ่ะ มันไม่ถูกโฉลกวะ
ไม่ถูกโฉลกสีมันทำไปไม่ถูกใจ
ยังไม่นั้นมันทดลองไง
<laughs>
หมุนยัง
จะได้ไหมจะได้อยู่
บ้านหรือเปล่าไหม อีก
อันนี้ไม่จัดทรงกันฝุ่นใหม่
พอ
โอ้มันเบี้ยว
เอาไม่ปล่อยอยู่
ไม่โบกอ่ะ
หนูก็ทำพอเฮ้ยทำไม
และ
อ้าวพ่อก็หยุดแล้วเนาะ
บอก เยอะครับขอโทษเอาไหม
โอ้กระสุนเสียทรงครับน่าจะชนดินชนอะไรมา
ชนโตอยู่ค่ะ
<laughs> จนต่ออยู่ค่ะ
ตอนอยู่คามไม่หลบคนขับว่ากัน
โอ้
พอ
อันนี้ก็ รับซ่อมกันฝุ่นด้วยให้เข้าสู่สภาพเดิม เกือบได้แล้ว
ฮะ
แสดงว่าพืชโมเหมือนแค่บันเลย
สิ
โอ้แต่แกกับโรสเดฟเทิมลุบแต่เต็กเนาะ เด้งเก้าเนี่ย
เริ่มทานของคือไอ้ตะกูสตาร์ชุนนักศึกษาครับ
จูนเอ้ย
ทุนนักศึกษา
โอ้จูนค่าเทอมก็ไม่
ค่าเทอม
<laughs> โอ้เมนตีนเลย
ดึงพลัง
พอแล้วตรงแล้ว
มัน
แบบนี้ที่หลังให้บิด
ก็นั่นแหละ
ดัดตั้งหลายรอบแล้วอ่ะดัดไปดัดมาเหล็กมันยืดหมดแล้ว
มันเสียทรงหมดแล้วเนาะ
ครับ โอ้ยโอ้ย ได้เจริญเนาะรถนี่ โอ้สเกก็สั่งรถ11มาแล้ว
สั่งอะไรนะ
รถ11
โอ้เอาไมโครใหม่เลยอ่ะ
ครับ
140นะ
ครับ
ว้าเท่าแกสั่งเท่าแกต่อรถจากอูนี้ไปกี่คันแล้วนี่
สองครับ
ไม่มีโปรแกรมใหม่อีกวะ
หาคนขับไม่ได้เราไมโครมาแล้วเดี๋ยวรถไมโครน่าจะถ้ารถมันออกบุตรเพชรก็จะ
เฮ้ยไปแล้ว
ต้องตัดเรื่องเด็ก
<laughs> น่าเชื่อถือ
ฮะ เด้
โอเคครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมช่างเจ้าเดี๋ยวจะเล่ามีนิทานเล่าให้ฟัง
เรื่องเล่ามันเยอะ
<laughs>